สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยนะครับ ก็นะครับเช้านี้นะครับผมมาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับรอบปกติแล้วก็ลอง VIP นะครับงวดประจำวันที่ 30 นะครับมกราคม 2566 นะครับผม ก็สำหรับนะครับผลนะครับแนวทางหุ้นนิเคอินะครับเสาร์อาทิตย์ผมไม่ได้ลงให้นะครับลงแค่ในกลุ่มนะครับพี่ๆก็ผมจะมาสรุปในวันศุกร์ให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ ในวันศุกร์นะครับสลับแนวทาง นะครับน่าจะมาในรอบเช้านะครับเลขวิ่งนะครับเนาะตัวรูดนั้นหลุดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ผลของวันศุกร์นะครับผมให้วิ่ง1รูด9นะครับผลที่ออก 710 กับ 21 นะครับ ของเรานะครับในรอบ VIP ถ้าเกิดใครวิ่ง1นะครับพี่ๆเด้งบนล่างเลยนะครับแล้วก็เข้าไปในตัวเจาะ 1221 เน้นๆนะครับ นี่เลยนะครับผม ส่วน 9 นี้ไม่มานะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ ส่วนรอบปกติ 118 กับ 43 นะครับ 18 เราไปไม่ถึงนะครับพี่ๆ เนาะก็ถ้าเกิดใครวิ่ง1นะครับเข้าไปที่ 18 นะครับหรือใครเอาไปวิ่งรูดนะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับ ผมให้ 2 กับ 0 ไปนะครับ 256 กับ 81 นะครับผมอันนี้หลุดไปนะครับมาเป็นเพียงแค่เลขวิ่งนะครับถ้าเกิดใครวิ่ง2นะครับในเลขบน ส่วนใน รอบ VIP นะครับ336 กับ 69 นะครับอันนี้ก็ หลุดไปเนาะนะครับในรอบ VIP เนาะอันนี้ 96 ไปเน้นในรอบปกติเช้า ก็สรุปแล้วมาแค่ในรอบเช้านะครับพี่ตัววิ่งนะครับตัวรูดนั้นหลุด นะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ ส่วนแนวทางวันจันทร์นะครับพี่ๆท่านใดยังไม่แน่ใจนะครับก็รับชมเป็นแนวทางก่อนนะครับพี่ๆก็ยังไม่ต้องตามก็ได้นะครับ ก่อนเข้าไปรับชมฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับตัวเลขทุกตัวทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับผม ในรอบเช้าวันจันทร์นะครับที่ผมจะให้ไปนะครับในเลขวิ่ง นะครับผมให้ไปที่3นะครับ สายรูด นะครับให้ไปที่เลข7นะครับผม ประกบคู่3ก็จะมี 30 31 37 38นะครับ 70 71 72 แล้วก็ 75 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 8 3 7 นะครับ 8 7 0 นะครับผม ก็จะประมาณนี้ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ 37 แล้วก็ 31 75 70 นะครับพี่ๆตัวเจาะนะครับในรอบเช้านะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับผม รอบบ่ายผมให้วิ่ง 2 นะครับ รูดที่ 7 เหมือนเดิมนะครับ บ่ายก็ยังเด่น 7 นะครับพี่ๆหรือว่าใครไม่ชอบ 7 ก็ ลองพิจารณา 2 ไปวิ่งรูดได้นะครับ ประกบคู่ 2 นะครับก็จะมี 20 25 28 29 นะครับ 70 72 74 79 นะครับผม 3 ตัวให้ไปที่ 8 2 5 8 7 9 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในรอบบ่าย ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะผมให้ไปที่ 25 29 79 72 นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับวันจันทร์ที่ 30 นะครับผมก็ขอให้มาเด้งบนเด้งล่างขอให้มาตัวเน้นตัวเจาะนะครับหรือว่าท่านพี่ท่านใดยังไม่แน่ใจนะครับก็รอติดตามรับชมในพรุ่งนี้นะครับเพราะว่า วันจันทร์เรายังไม่รู้ทิศทางแนวทางว่าจะมาทางไหนนะครับผมเนาะแต่ก็ขอให้มาตรงๆเน้นๆก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ